5 4 3 2
สวัสดีครับเป็นแฟนเพจของ Thailand Supercross and Road Racing ครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากเมื่อวานนี้เราได้ทำการแข่งขันไป ที่สนามแข่งรถ Thailand Circuit อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้ทีมงานท่าสามเกลือนะครับ ร่วมกันบรรยายครับ ผมตุ๊ตู่พรเทพบาลจรงค์ครับ
ผมบิ๊กบอสนครชัยศรีนะครับ
พร้อมกับคุณนัทไทยแลนด์นะครับอยู่ทางมุมโน้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคงได้เจอกันแน่นอนนะครับ แต่ก่อนที่จะไปพบกับบรรยากาศการแข่งขันตอนนี้นักแข่งนี้ทยอยไปแล้วนะครับในการแข่งขัน FMSCT Thailand Supercross นะครับ เรายังมีภาระตกค้างอยู่เล็กน้อยนะครับ เราจะเห็นว่า backdrop ของเรานะครับ ไม่ได้อยู่ตรงนี้ว่าเป็น backdrop ของการแข่งขัน FMSCT Thailand Supercross แต่ยังเป็นตำนานของแชมป์มากมายที่ Thailand Circuit ของเรานะครับ โดยสมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทยนั้นดำเนินการจัดการแข่งขันมาถึง 328 ครั้งแล้วก็เก็บคะแนนนะครับ โอ้โห มาถึงมากมายเลยครับตั้งแต่ปี 1980 โน่นเลยนะครับ ปีนะครับ
1980 นะฮะ
จนถึงปี
2020
อ๋อตอนวันนี้แกไม่สบายเมื่อวานเมื่อเช้า
41 ปีนะครับท่านผู้ชมครับ41 ปี
ครับผม
ที่สมาคมของเรานั้นจัดให้มีเกมการแข่งขันเก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับถือว่าเป็นรายการที่สุดยอดของเมืองไทยนะครับ
คุณสราวุธก็อาจจะไม่สบายเพราะว่าฝนที่ลงมาแล้วก็ก่อนหน้าการแข่งขันเพียง1 ชั่วโมงเท่านั้นนะตอนนี้สภาพสนามเมื่อวานคนละเรื่องกัน แต่จะไปพบการแข่งขันดูตรงนี้ก่อนครับ วัชระปันประมูลคนแรกของการเก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทย ตั้งแต่ปี 1980 ถ้ามาดูนะครับ คุณนพขับสมบัติ 2 ปีซ้อนถัดมา นั่นคือความเก๋าและความเก่งของพี่นพยังมีอยู่ทำให้วัชระเนี่ยก็เลยนะฮะหายไป 2 ปีซ้อนแล้วก็มาวัชระ 2 วัชระปี 1985 3 ปี 874 885 86 6 896 907 นะครับแล้วก็ถัดมา 948
ไล่ทุกปีมาเลย
นะครับไล่มาเลยเนี่ยมานะแล้วก็หลังจากนั้นคุณวัชระเนี่ยหายไปตั้งแต่ปี 1984 นะครับซึ่งปี 1984 เนี่ยถัดมาก็จะเป็นอมรเทพฤทธิ์หรือว่าชาคริตรุ่งสุวรรณนะฮะหรือว่าเป็นจักรีธีระนะครับซึ่งมีนักแข่งเนี่ยลงมาทำการแข่งขันเรื่อยๆมานะครับจนถึงอมรเทพฤทธิ์ชาคริตนะฮะอานนท์วัฒนกัลยา ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของวัชระนะฮะชัยยันลงพันธ์อานนท์เทพฤทธิ์และก็เรวิจวตเบนประสิทธิ์ฮาวเคนจากจำรูนจารีที่เห็นทั้งหมดเนี่ยนะครับ แต่ทำไมวัชระหายไปตั้งแต่ 1984 วันนี้ 984 เนี่ยหายไปเนี่ยเรามีเซอร์ไพรส์และตอนนี้รออยู่แล้วครับ วัชระปัญจมูลแชมป์8สมัยครับผม
ที่คุยของเรา
ครับผมสวัสดีครับ
แชมป์8สมัยนะครับวันนี้คุณ
เชิญพี่กุยตรงกลางนะครับ พี่กุยเนี่ยเขาบอกว่าแฟนคลับโทรมาว่าเข้ามาในแฟนเพจในเพจของเราที่ FMFC ตอนนี้ live streaming เนี่ยหายไปไหนพี่กุยวัชระปัญจมูลเพราะว่าโอ้โห8 สมัยนี่เทอร์โบนี่เพียงแค่5 7 สมัยเองนะส่วนชยาโลพันธ์ก็4 สมัยนะฮะซึ่งแต่ละคนเนี่ยตำนานตรงนี้ เรียกว่าสร้างกันลำบากมากแล้วตอนนี้พี่กุยเนี่ยเอ๊ะแล้วหายไปไหนอยู่ๆแล้ว8 สมัยเนี่ยหายไปไหนไม่เคยเห็นในจอเลยแต่พวกเรารู้แต่พี่กุยช่วยบอกได้ไหมครับว่าหายไปตรงนี้ทำอะไรบ้างครับ
ก็ไม่หายไปไหนครับก็ยังอยู่ในวงการแต่ส่วนใหญ่อยู่เบื้องหลัง ปั้นนักแข่งครับทีมแข่งอยู่ตลอดครับ
อ๋อ ก็คือยังอยู่ในสนามของเรา
แต่ว่าอยู่เบื้องหลังนะ
นะครับ ยังอยู่ข้างหลังแต่เพียงแต่ว่าเดินไปเดินมาพวกเรานี่อยู่ในนี้ตลอดเลย
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ก็เรียกว่ายังใช้ในการ training ให้กับลูกน้องมากมายเด็กๆมากมายเลย
ครับก็มีทำทีมแล้วก็มีสอน เทคนิคต่างๆให้กับนักแข่งที่สนใจที่จะเรียนด้วยครับก็ตอนนี้มีปตท.ผู้สนับสนุนครับซึ่งทำทีมแข่งครับ
ถึงแม้ขณะนี้ก็ยังมีปตท.ของเราสนับสนุนอยู่ด้วย
ใช่ครับ
แสดงว่าน้ำมันนี่ดีมากเลยนะ
ดีสุดยอดเยี่ยมมากครับ
ก็ต้องขอบคุณนะครับในส่วนของพี่กุยตรงนี้ขอถามอีกนิดนึงนอกจากว่าอยู่ในวงการแล้วมีอาชีพอะไรเสริมเพิ่มเติมหลังการแข่งขันบ้างครับ
ทางบ้านก็จะมีอาชีพดั้งเดิมของพ่อแม่นะครับที่ทำสวนทำไร่ ครับโดยเฉพาะตอนนี้ทุเรียนกำลังฮอตมากๆราคาค่อนข้างจะดีชาวสวนก็หันมาสนใจเรื่องการปลูกทุเรียนกันมากมายครับ
ผมอิจฉามากเลยสมัยแข่งเนี่ยโอ้โหผมไม่แข็งแรงเหมือนพี่กุยหรือว่าตระกูลศรีกตกิจนี่เกี่ยวไหมกับการทำสวนตรงเนี้ย
พูดถึงตรงนี้มันก็มีผลนะครับเพราะว่าพวกที่ทำการเกษตรกรจะมีสุขภาพที่ดีเพราะอยู่กับธรรมชาติ นักแข่งที่อยู่ใน กลุ่มที่อยู่ในเมืองนี่มันอาจจะเป็นรองนิดนึงครับเพราะว่าการ อากาศการอะไรมันสู้อยู่บนไร่บนนาไม่ได้ครับ
เอาละครับและนั่นคือนะครับข้อมูลดีๆนะครับอย่าลืมนะบอกว่าอยู่สวนอยู่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยสุดยอดจริงๆทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยแล้วก็อาชีพเกี่ยวกับเกษตรกรอย่าดูถูกเชียว รวยกว่าเราอีกนะ
ใช่ฮะ
นะครับก็ต้องตรงนี้ต้องขอบคุณคุณวัชระปัญจมูลนะครับพร้อมกับนะมาพบกับแชมป์ของเราที่ตกค้างเมื่อวานครับ
ครับ
น้องซิโจนภัสจาตู
เย
ม้
คุณลงใช้เชิญ
เมื่อวานนี้นะฮะเราเรียกว่านะครับน้องนภัสจาตูมในติดภารกิจนะครับ
อ๋อให้พี่กุยมอบให้พี่กุย
นะฮะตรงนี้ก็เลยเป็นเกียรตินะครับในฐานะของ
ให้พี่กุย เดี๋ยวพี่กุยมอบนะคะ
แชมป์ผู้ยิ่งใหญ่จริงๆสำหรับวัชระปัญจมูลมอบให้กับน้องซินโจ
หันหน้าหันหน้าหันหน้า
ครับหันหน้ามานี้นะครับคุณวัชระหันหน้าหากล้องของเราครับพร้อมทั้งเชิญทีมงานและคุณพ่อคุณแม่
เรียนเชิญคุณธงชัยเรียนเชิญเรียนเชิญ คุณแม่
นะครับโอ้โหต้องบอกว่าคุณพ่อของ
อ่าน
น้องซินโจนี่ท่านพันตำรวจโทสุนทราพรจาตูมสารวัตรสอบสวนเมืองสมุทรปราการ นะครับ แล้วก็คุณแม่เนี่ยอยู่ข้างๆตรงนี้ฮะยืนอยู่ข้างคุณวัชระปัญจมูลนะครับนั่นคือพันตำรวจตรีหญิงลมหวนจาตูมนะครับ
กล้องเหรอ เป็นกล้อง
ผู้อำนวยการจังหวัดสมุทรปราการนะครับโอ้โหคุณพ่อคุณแม่เป็นสารวัตรทั้งคู่เลยนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะครับ